Happy New Year ค่ะทุกคนก็ถือว่าตอนนี้นี่อองลีนก็จะเป็น ปีใหม่แล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแอนนาก็ขอให้เราสมปรารถนาไปด้วยกันในปีหน้านะคะถ่ายคอนเทนต์กัน
โอเค เริ่ม อ่า สวัสดีค่ะทุกคน
พร้อมนะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ตอนนี้ได้ยินหรือยังเอ่ย
ไปไหนพี่เจสันน่ะ
เพจกองเลยค่ะ Miss Universe Thailand อ่า แซ่บมาก ลุคนี้เป็นลุคแซ่บๆนะคะ รับ ว้าย ใกล้ฝุดฝุด ว้าย สวยมาก ได้ยินกันไหมได้ยินพิมพ์เข้ามาหน่อยนะคะ ว่าได้ยินนะคะ
ได้ยินเสียงแอนนานะชัด
โอเคค่ะ ได้ยินแล้วจ้า โอเคค่ะทุกคนอนา ร้อนร้อนอนาร้อน
ขึ้นอีกนิดนึง
หัวลูก
จุดเลยจุดเลย มาแวว รู้รู้ว่าหนาว รู้ว่าหนาว ทนนิดนึงนะคะ หมดแล้วเหรอ ทั้งหมดเหรอ ว้าย ทุกคนคะ ตอนนี้เราต้อง อ่ะคุมพี่ตู่คุมเลยก็ได้ค่ะ หนาว สวยมากนะคะ Happy New Year นะคะ ทุกคนอีกสักครู่ก็จะเป็น จะเป็น
ไม่แล้วว่าลองไปเอาอันเล็กมา
จะเป็นปีใหม่ของที่นี่แล้วนะคะ ใกล้มาก เป็นมุมเป็นมุมนะคะทุกคน
เอาใหม่ก่อน
พุ่งไปข้างหลัง ชุดคือที่โอเค สวยไหมคะ สวยมาก อ่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็หนาวมากเลยนะคะ ปีใหม่ยังคะ อีก อีกกี่โมงนะคะพี่ตา อีกสิบ เจ็ดนาทีเท่านั้นทุกคน เราก็คงได้ข่าวดาวไปพร้อมๆกันในไลฟ์ไปเลย ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ตอนนี้ตัวแม่สั่นงึกงึกงึก
เอาแบบผ่าน
อ่า ตีวงออกซ้ายขวาได้อีกนิดนึงถอยได้อีก พี่แนนพี่แนนขยับออกไปอีกได้ พี่แนนขยับออกไปอีกนิดนึงได้ พอพอ
เที่ยงวันของประเทศไทยพอดี โอเค ถือว่าเราได้มาฉลองปีใหม่พร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
ทั้งคู่ครับ
สองอย่างเลย
พรุ่งนี้ไปวัดไทยกี่โมงคะ ไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ ตรงกับ อืม สิบโมงก็จะต้องถึงที่วัดนะคะทุกคน จุดพลุหรือยังกำลังนะคะ ข้างหลังก็มีสวยมาก
ไม่ใช่นั่งเอาคู่เขา
หมดเหรอ
หมดแล้วหนึ่ง
สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ได้ตำแหน่งจักรวาลคนที่สาม เออ แอนนาสุข ได้ยินไหมแอนนาบอกขอบคุณค่ะ เออ
เดี๋ยวที่จุดหาไม่เจอ เสี่ยงชีวิตมากนะคะวันนี้
<laughs> ทำไมคะ
ต้องจุดพลุ นั่นเอาเร็ว พี่วัวป่ะ
สู้ๆ พรุ่งนี้พี่เดียจะเป็นกองเชียร์ที่วัดนะคะ สวยสุดเอามงไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันนะคะ
จะจุดไอ้นี่นะ คนหลบก่อน
อ่ะ ระวังนะคะทุกคน เดี๋ยวนาจะ
ไม่มันจะโดนพี่มันจะโดนจะโดนพี่ทอมด้วยพี่ทอมขยับนิดนึงครับ
จุดไฟเย็น
เฮ้ยโอ้โหฝากมาสิ
ไป ไฟเย็นนะคะ
โอ้โหหน้าคุณนี่แหละค่ะ
อ่าพี่
สวยมากทุกคน
พี่แนนถอยอีกไม่พี่แนนไปซ้ายมือตัวเองโอเคพอได้ได้ได้
สวยไหมคะสวย ถ้าคิดว่าสวยกดไลค์กดแชร์หน่อย ถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับ
เลยจะเลย
กองประกวด Miss Universe นะคะ แล้วก็ ว้าว สวยมากแล้วก็แอนนาด้วยนะคะ
พี่แนนพี่แนนถอยถอย โอเค
กดแชร์กันเข้าไปหน่อยให้เห็นความปังเหล่านี้ แอนนาท่องไว้ไม่หนาว ไม่หนาว พลุร้อนมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สวยมากค่ะ เออ วู้ตอนจุดพลุพี่จีเต้น After Like แรงนะเวยอันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก ข้างๆสวยมาก อ้าว เดี๋ยวเขาก็จุดอีกค่ะ เดี๋ยวเขาก็จุดอีก เราก็ต้องอาศัยพลุ
เฮ้ยเดี๋ยว
ของเขาไปด้วยนะคะ
โอ้มันสี่ช็อตเองพี่นนท์
แม่ห่มผ้าแม่ห่มผ้า
ห่มผ้าห่มผ้าห่มผ้า โอเค ตอนนี้ก็หนาวนะคะทุกคน แล้วก็คือจี้จะบอกว่าอะไรรู้ไหมอ่ะ ให้ดูชุดจี้ค่ะ ตอนนี้ คือลากพื้น แล้วเป็นหินกรวด รองเท้าแบบคัชชูส้นเข็ม
แต่อันนี้เชื่อว่า ไม่เรียกว่าอันเล็กอ่ะมันนานกว่านี้
แรงแรง
นี่ได้สี่ช็อต
แรงแรงๆเลย
อันเล็กหน้า
นะคะ
หกไม่ใช่ไอ้ลุยดูก่อน
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูชุดชุดคนไลฟ์ก่อนเพราะว่า ดูค่ะ นะ
สิบบอล
number one หนึ่ง ดูสิทุกคนแต่เราก็ต้องมาไลฟ์นะคะเพราะว่า
ไม่รู้อะ ลองแล้วกันใครจะไปรู้เนอะ
เราจะต้องให้เห็นความจึ้งนี้
อันเล็ก
ให้ทุกคนเห็นความจึ้งนี้ หนึ่ง
นี่มัน
อ่ะเราเอาให้หมดเลยก็ได้
ตอนนี้จะสะดุด
ฮะเอาเล็กกันนะ
สะดุดแล้ว
ทั้งหมดเลย แล้วก็เอาไฟเย็นเยอะ พี่โดนไฟเย็นอยู่ที่มือไหมจ๊ะ
ไฟเย็นนั้นอีกก็อ่านเดิม
ไฟเย็นเนี่ยมีเยอะ
ขอของขวัญวันปีใหม่เป็นกดไลค์กดแชร์ได้ไหมคะ นี่ไงเขาจุดเต็มเลยเราอ่ะต้องรอเลยเพราะว่าที่ว่าตรงนู้นนะเขามีพลุเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวมันมีอีกเนี่ยมาแล้ว
รอตัวตึงเต้น After Like นะคะ After Like คือ After Like จี้เต้นได้ค่ะ แต่แอนนาต้องเป็น
จุดไฟเย็นรอไปเลยก็ได้มั้งพี่นนท์ไฟเย็นมันเยอะจุดไปเลย
ต้องเป็น ต้องเป็นเพลงนี้นะ เพลงอะไรอ่ะแอนนาเต้นเพลงอะไรไปนะ ที่ชีชอบเต้นอ่ะชื่อเพลงอะไรโดนัทโดนัทยังไม่รู้
เฮ้ย
ไอจี้ก็สวยไม่แพ้นาเลยค่ะขอบคุณนะคะ โอเคไลฟ์ต่อ ถึงกระโปรงจะยาวลากพื้นแค่ไหน แต่จี้ก็จะไลฟ์ต่อ ฝากรอติดตามคอนเทนต์ทาง Miss Universe Thailand ด้วยนะคะ เพราะพี่บูก็คือแบบว่าเต็มที่มากนี่ ว้ายอ้ายตะกี้น่ากลัวมากอุ้ยตะกี้คือแบบ
อันนี้ไงกำลังจุดกำลังจะจุดกำลังจะจุด
ทุกคน ตะกี้เสียงกรี๊ดแบบชายแท้มาก <laughs> ตกใจอ่ะ กลัวนะคะ after after life นะคะ ไม่ใช่ after life เขียนผิดชีวิตเปลี่ยน แอดมิน แอดมินเขียน after life อะ after life แบบชีวิตหน้าเลยอะชีวิตต่อไปอะแรงนะ after like ค่ะ after like like after like ก็คือต้อง love ที่ร้องเพลงให้นาเต้นอนนาเต้นหน่อยเร็ว you and I อ่ะอนนาไม่เต้นนะคะอนนาบอกหนาวจ้ะหนาวจ้ะจะอยู่นิ่งๆเนาะทุกคนสักครู่นะคะ ตอนเนี้ยคือดู struggling มากเลย พี่ตู่ห่มไหม แอนนาเสือผิดแอนนาสวยถูก ถูกต้อง ถ่ายดึกมาก นิดนึงค่ะนิดนึงก็จะได้บรรยากาศปีใหม่เนาะ แอนนาแองจี้สวยคู่ไปเลย รักรัก love love กดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว ขอสักสองพันรับปีใหม่ อ่า ความสวยฉ่ำนี้
เขาจะเอาเลย
ข้างหลังก็กำลังจุดแล้วข้างหลังกำลังจุด
After last night มีคนพิมพ์มานะคะ สวยสวยมากแอนนาร้อนแอนนาอากาศ สี่สิบ องศา อากาศ สี่สิบ องศาหลังไหน
ระวังข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่ผู้ นั่นน่ะหลังอนนา
ว้าย เอาอีกแล้วกรีดแบบชายแท้นะคะ เราไม่มีมากรีดแบบไอ้อาย เออ ร้อนมากอากาศอยู่เมืองไทยแอนนาร้อน เอิกอาร์ก อุ้ยสวยมาก สวยมาก
อนนาหาโลกอนนาหาโลก
สวยมาก โอ้ยแล้วฉันก็ต้องจับอย่างนี้อ้าย สวยสุดๆ อ่า วอนยองมากจริง
อะไรที่ไม่ใช่ของเรามักจะสวยเสมองงมาก
แอนนาเข้ากองวันที่สามนะคะทุกคน ถ่ายดึกเพราะว่าสักเมื่อสักครู่เราไปอ๋อได้ค่ะ เมื่อสักครู่เราไปงานเลี้ยงมานะคะ ชุดจี้ชุดนี้จากน้องแม็กไม่ใช่นะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดนี้นะคะ จากร้าน เดี๋ยวร้านอะไรไปดูวามในไอจีจี้นะคะ ทุกคนมันสวยมากฝากติดตามรูป ฝากติดตามรูปนะคะ เป็นชุดจากร้านพี่เน็ตนะคะ ก็ วู้ นี่พูเต็มเลยนะนี่พี่นนท์สวยนะเนี่ยพูด้านเนี้ย เสียงดุดันไม่เกรงใจใคร จริงมันตกใจอ่ะ โอ้ย
ไม่ขยับอยู่
อุ๊ย จะบอกว่าแฟนๆ ทุกคนก็คือ มีความแบบว่าติ่งโคเรียอยู่เหมือนกันนะ You and I is not alike ก็คือจะบอกว่า ยูฮูก็คือแฟนๆ ทุกคนนะคะ and I I ก็คือ and แอนนาเสือและ Miss Universe Thailand ก็คือ more than like แล้วก็เป็น love อุ้ยมุมนี้สวยมากนะพี่บูด้านเนี้ย มันเห็นทั้งพลุทั้งไฟเย็นเลย กรีดชายแท้ละหนึ่งจริงแอนนาสวยไงก็เลยเป็น ชายแท้ดูดิสวยมาก ที่กระโดดลงน้ำโอนพันโอนมาก่อนเนาะ มันหนาวค่ะทุกคน สวยมาก จริงวันนี้คือจี้จัดเต็มมาทำไมไม่รู้จี้เกียมเดินรอบชุดราตรีรอติดตามค่ะ เหลือเวลาอีกเก้านาทีในการคาวดาวนะทุกคนช่วยช่วยด้วยช่วยช่วยบอกด้วยว่า จะคาวดาวตอนไหน เพราะว่าตอนนี้ก็คือไลฟ์อยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จี้เอาเท้าจุ่มน้ำไม่ไหวค่ะทุกคน ทีมงานสู้มากรักทีมนี้ อ่ะ รักก็ต้องกดแชร์ออกไปนะคะ
จุดแล้วใช่ไหม
หนาวจัง อ่ะมาเตรียมพร้อมนะคะ ไฟเย็นนะคะ
งั้นงั้นเอาไฟเย็นเอาไฟเย็นให้ติดก่อน
ชอบชอบเพลงไฟเย็น เมื่อฉันเคยรักเธอหรือไม่เคยรักเลยเคยฟังไหมคะเพลงนี้ ทำไมทำต่อไปฉันไม่ร้องไห้ ที่ยังโอมนะคะไฟเย็นไฟเย็น อีกไม่กี่นาทีจะเคาน์ดาวน์แล้วใช่ไหมใช่ค่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ทุกคนเห็นชุดจี้หรือยัง วันนี้ชุดจี้จี้เลยอะจี้
ยัง จี้เลยเหรอคะจะหลุดละแม่ตอนนี้หนาว หนาวมากเวอร์ เอามาแล้วมาแล้ว พี่แนนนะคะตอนนี้พี่แนนทำหน้าที่ช่วยจุดพลุให้เราอยู่
พี่แนนหลบหน่อยค่ะ
อ่ะพร้อมนะคะทุกคนรอดูความปังไปด้วยกัน อู้สวยสวยจังเลยว้ายว้าว อ้าย โอ้ คือเอาตรงๆนะ เอางี้นะ เอางี้นะ คือเอาจริงปะพี่ตู่ถ้าผู้ชายชวนไปดูพลุอะ
อ่า
หนูไปไม่ได้เลยนะ
กรีด
ไม่ใช่กรี๊ดไงเสียงคือแบบดุดันไม่เกรงใจใครเวอร์
ผู้ชายต้องรับได้
ต้องรับได้เหรอเสียงว่าอย่างนี้เลยนะ ตู่ผู้ชายต้องรับได้โอเค
อ้าย
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ย โอ้ย หก minute แล้วโอเคโอเคทุกคน ใจเย็นไว้
โอเคบอหมดยัง
โอ้ยหนาวเฉย หนาวนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดเช้าด้วยก็ ตอนแรกนะคะเรากะว่าจะไม่ต้องรอคาวดาวแต่คิดว่าต้องคาวดาวแล้วค่ะเพราะว่า หนาวเวอร์ โฮมโฮมโฮม After Light ต้องมาจริงตอนนี้ที่อยากไปเต้นอยู่ข้างหลังมากเลย <laughs> ขำขำอันนาครับอันนาไม่หนาวอยู่เชียงใหม่จริตเชียงใหม่เปิดแขนโอเคเลิศ โอ้ยฉันอยู่ที่เชียงใหม่โอเค โอเคห่มโอเค <laughs> ว้ายโอ้ย โอ้ยแหมจุดแล้วชีก็วิ่งหนีไปเลย ชีจุดแล้วชีก็อุ้มลูกไปเลย ชีแรกเออว้าย ทุกคนแล้วดูชุดฉัน จะบอกว่าโอเคอนนามายืนถ่ายต่อแต่ตะกี้ตลกมากที่แบบว่า ชีจุดใช่ปะแล้วชีก็ อ๋อแล้วชีก็อุ้มลูกวิ่งไปเลย
สิบสององศาตอนนี้ตอนนี้ที่นี่สิบสอง
แล้วคือจุดข้างหลังสิบสององศา จี้หนาวไหม จี้หนาวมากนะคะ สวยมากตรงนั้นโอ้ยพลุเยอะมากฝั่งนั้นดูรวยพลุนะว้าย
ได้แล้วไง
เสี่ยวพลุโดนน้อง ยังได้อยู่ค่ะทุกคนพลุที่นี่ไม่ได้ไม่ได้เออดูอันตรายมากนะคะ บ้านเราสิพลุน่าจะใหญ่กว่าอีกเนาะเออไม่แต่แกตะกี้ตลกมากคือเอามาเอามาจุดกับลูกใช่ปะพอจุดเสร็จอุ้มลูกไปเลยแล้วก็คือหลังเรา
แต่พื้นที่เขาดู safe นะ
หลังเราใช่พื้นที่เขาดู safe เขาก็จะมีจุดที่เออตรงนี้เป็นจุดจุดเล่นพลุใช่ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ ดูแลอยู่นะคะ อันนาระวังนะคะกลัวเป็นแผลได้เลยได้เลยทุกคนพลุที่นี่เขาไม่ไม่ไม่มีสะเก็ดอะไรนะเท่าที่ดูอ่ะคือมันไม่มีอะไรแบบตกออกมาโอ๊ยกางเกงในเข้าวิน
เหมือนหลังจอจี้
อะไรนะ
เป็นชัดไหม
ชัดชัดอยู่ค่ะสวยดี เฮ้ย
ระวังโอ้โห
ว้ายเสียงน่ากลัวมากแบบไม่ใช่เหมือนเหมือนตะกี้นึกว่าใครโดนแล้วก็คือแบบเรากลัวอะไรรู้ป่ะกลัวมันวีดแล้ววิ่งมาหาเรา
วิ่งมาหาเรา
เออ ทุกคนกลัวนะ
พอแล้วนะคะตอนนี้พี่แนนหยุดภารกิจเสี่ยงตายแล้วค่ะหยุดจุดพลุแล้วค่ะ
หยุดเนาะ
อีกล่องกล่อง
ไปขอเขาสิพี่นนท์ตะกี้ที่เขามาจุดหลังเราแม่อยู่ไหมแม่ไม่ได้มานะคะคุณแม่พักอยู่ที่บ้าน
หมดแล้วนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเขาดาวแล้วเดี๋ยวรอรออันใหญ่เลยก็ได้
เออใช่อีกหนึ่งนาที โอเคโอเคเดี๋ยวเขาให้เขานับนับนับ
อีกนาทีว่าอีกสามนาที
อ่ะใครที่อยากเห็นลุคจี้นะคะมันก็จะเป็นแบบไหน
เอาวันนี้พี่แนนอาถ่ายให้ไหม
เอาได้ได้
ถ่ายกล้องหลังมา
ได้ค่ะ อะไรให้ดูพี่แนนก่อนพี่แนนน่ารักมากโอเคค่ะพี่แนนเดี๋ยวจี้จะถอดแบบแอนนาบ้างนะคะสมมติว่าจี้ต้องจุดอุ้ยพี่แนนมันเป็น
หน้าไม่ไหวหน้าบานไม่ไหว อุ้ยขอโทษ ขออภัยดิฉันขออภัยค่ะดิฉันแบบไม่ใช่ สิบสอง
อันนี้อ่าจะถ่ายอ่าอ่าอ่าอันนี้ จะจะถ่ายอันนี้ไลฟ์ไลฟ์
ถ่ายหนู
มีคนแอบถ่ายมีคนแอบถ่ายจี้ไลฟ์แล้วหนึ่ง พอแล้ว
พอแล้วแม่หนาวมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
แข็งเวอร์
ตอนนี้บรรยากาศแถวนี้หน้ากล้องสวยหลังกล้องหะตลกมากเลยหน้ากล้องสวยหลังกล้องฮามากอยู่หน้ากล้องดีกว่า
ว้าย คือ อะไรนะ โอเคได้ จบพอแค่นี้พอแค่นี้เนาะ โอ้หนาวแอนนาใส่เสื้อใส่อยู่นะคะใส่อยู่ นี่เรากำลังรอพลุอยู่ค่ะทุกคนตอนนี้ใจเย็นหน่อยสามนาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราเข้าดาวก่อนเนาะ เข้าดาวไหม อุ้ยไฟดีอ่ะ สองนาทีแล้ว อ่ะอุ้ยแกงอีกแล้วนะคนเนี้ย ชอบแกง เราขึ้นไปยืนตรงนั้นไหมมันยืนลำบากนะตรงเนี้ยเอาขึ้นไปยืนนะ
ใช้เป็นไฟเล็กก็ได้ไฟเล็กเราอ่ะ
น้องร้องทำไมอ่ะจี้ปังมากขอบคุณนะคะทุกคนอ่ะจี้ขอยืนก่อนฝรั่งงงไปหมดแล้ว เขาไม่ชมเราว่าสวยเลย อ๋อ จี้หนาวอ่ะ ฉันหนาวมากหนาวค่ะ ชุดราตรีก็มีความแบบ มันเอิ่ม เดี๋ยวมันใกล้แล้วนะคะทุกคน โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะทุกคนก็ ขอร้องขอร้องว่า รออนามาเขาดาวเร็วอนา เขาดาวเขาดาว หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเขาดาวเขาดาว เขาดาว เขาไม่นับกันหรอกว้ายเยอะมากเยอะมากผู้เยอะมาก Two one Happy New Year ทุกคนถ่ายด้วยถ่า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 ย
อ๋อสวัสดีตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
จบแม่จบเลย อ่ะทุกคนแคปให้หน่อยนะคะว้าย ทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์อลังเวอร์แคปให้ด้วยนะคะเพราะว่า จี้ก็อยากถ่ายเหมือนกันแต่ว่าไลฟ์อยู่ <laughs> เลิศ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 วู้เป็นไง เป็นไงอลังไหม สุดยอด Happy New Year สวยมากโอ้โห ทุกคน ว้าย ตะกี้น่ากลัวมากพี่ปูตะกี้ใกล้มากโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนเอาเอางี้นะ เอางี้นะ อุ้ยตะกี้ใกล้มาก
โอ้
อนาไม่โดนอะไรใช่ไหม อุ้ย
เกือบเกือบ
ใจหาย เออตะกี้แบบ พี่น้ำโอเคอยู่นะ ดูดิทุกคน โอ้ยเจ็บคอเลยอ่ะ กรีด ไม่ได้เจ็บคอที่ไลฟ์นะคะเจ็บคอที่กรีด ฝรั่งงงเลย
รัวเลยอ่ะ
พูรัวไงมันปีใหม่อะ
ขนาดหมาเมื่อกี้อะกระโดดเลยเมื่อกี้น่ะ
หมายตกใจเลยใช่ไหมคะคุณแม่ ระวังระเบิดนะ กลัวแวว
มึงเตะไปงั้นแล้วมันมาทางกูทำไงวะเนี่ย
หมดแล้ว ระวังด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเป็นห่วง ตอนนี้เราเข้ามาข้าง
กลัวมันตุ้มของมึง กลัวมันมาทางเราเนี่ย
เฮ้ย พี่บูไม่เอาดิ เฮ้ย
ไม่ติดใช่ไหมเตะมันออกไป
ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนในไลฟ์เป็นห่วงมาก ยังยังรอดอยู่ค่ะทุกคนยังไหวอยู่ดูแอนนา ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างในแล้วทุกคนไม่ได้ออกไปตรงที่เขาจุดแล้วค่ะ
ขอให้จบ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เหม็นไหมคะนิดนึงค่ะ กลับไปเป็นกลิ่นเขม่าแน่นอน
เดี๋ยวขวาเราขยับขวา ขยับขวาตัวเองขวาไปข้างหลัง อันนี้ยังไม่มีอะไรมาก ปล่อยไปก่อนโอเคไม่ต้องสะบัดมาทางนี้เยอะก็ได้ครับอยู่อยู่เล่นอยู่ตรงนั้นวัด
อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆก็เสร็จแล้วแหละ
เสร็จแล้วค่ะได้แล้วทุกคน ทุกคนค่ะ เออเนี่ยน้องเขาก็อยู่ตรงนั้น คือมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นค่ะทุกคน เราก็วีดไว้ไปงั้นนะ คือคนเขาก็เล่นกันนะคะ คือ นี่ดูน้อง มันมันเป็นที่จุดพลุอยู่แล้วเนาะตรงเนี้ย มันเป็นที่สำหรับจุดพลุใช่ไหมพี่แนน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะคะ คือ อืม เนี่ยเขาก็เดินจุดแบบชิวๆ คือเราก็แค่ตื่นตระหนกตกใจกลัว คือเสียงมันน่ากลัวค่ะ มันใกล้ๆ แต่ว่าภูเขาไม่ได้โอ้ย ดอกไม้ไฟหนึ่งแมตช์นี่ดูน้องคนนั้นดิ น้องอายุประมาณห้าขวบ นี่น้องสองคนเดินมาจุดด้วยกัน คนก็อยู่ตรงนั้นเยอะมากนะคะ นี่เราเข้ามาข้างในแล้วค่ะทุกคน อันไม่ได้แบบพ้นเขตเขตอันตรายแล้วค่ะ
เอาไอ้กล่องมาปะ ใช่ใช่ไหม
ตะกี้ที่มันเยอะๆเพราะว่ามันเป็นวันปีใหม่นะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เสี่ยวแทนอีอี safe ทุกคนโอเคโอเค เออขอบคุณคนนี้ที่คุณ ขอบคุณ คุณวรชัดคุณวรชัดใช่ไหมที่เข้าใจเออ safe อยู่ค่ะ safe อยู่มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเนาะ โว้ คือเสียงมันดังนะทุกคนแต่ว่ามัน มันก็ <sighs> ขอบคุณสำหรับทุกความเป็นห่วงนะคะตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วเราเข้ามาในยืนที่ในจุดที่ที่โอเคแล้วแล้วไอ้ประกายประกายนี้มันโดนผิวได้นะคะได้ดูพี่เอเล่น จิ๊ก็อยากได้บ้างงั้นเดี๋ยวจิ๊ปิดไลฟ์ดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวกลับแล้วจิ๊ปิดไลฟ์ดีกว่าเพราะจิ๊จะไปถ่ายบ้าง <laughs> ทุกคนค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงไม่เป็นไรนะคะตอนนี้พ้นขีดอันตรายทุกอย่างเพราะฉะนั้นจี้จะไปถ่ายเอ่มไป บ้างพี่โนนพี่โนนเขาเป็นห่วงกันหมดเลยเขาบอกให้กลับได้แล้วอันตราย ให้กลับไหมคะ creative director กลับกลับโอเคตามนั้นนะคะมันแค่น่ากลัวนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างปลอดภัยดีเด็กสามขวบก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่ก็งงมากเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ฉ่ำๆด้วยแล้วพรุ่งนี้นะคะวัดไทยตื่นมาคุยกันเมาท์มอยกันนะคะโอเคโอเค รักนะคะจุ๊บๆบ๊ายบายค่ะไปถ่ายก่อน
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณ